Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปค่ะ
สวัสดีครับผมป๊อปครับ
และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก๊อฟแก๊ปจะมาสัมภาษณ์เหล่าดารานักแสดงค่ะเกี่ยวกับเพลงที่เขาชื่นชอบ
ผมอยากรู้แล้วว่าเพลงในดวงใจของศิลปินทุกคนที่มาเป็นเพลงอะไรกันบ้าง
เพราะฉะนั้นเราต้องไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าไหมครับป๊อปทัชทอน
ไปกันดีกว่าครับ
ซุปตาดีว่าของเมืองไทยปานธนพรน่าจะมีเพลงไหนเป็นเพลงในดวงใจบ้าง
เริ่มเลย
พี่ปานมีเพลงอะไรที่แบบติดปากไหมครับ
ตบมือข้างเดียวเนาะโอ้โหร้องมายี่สิบสี่ปีแล้ว
พี่ปานตบตั้งแต่ยี่สิบสี่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้หนูยังไม่มีผัวหนูยังไม่มีผัวให้ตบเลย
ยังตบอยู่เลย แล้วดูคนร้องสิฮะไม่ต้องสงสัย
ถ้าพี่ปานได้เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยพี่ปานอยากเล่นคอนเสิร์ตกับใคร
ร้องกับตูนไหมการ์ตูนเนี่ยไม่เคยร้อง
อ๋อพี่ตูนบอดี้สแลม
อยากร้องเพลงธรรมะกับเขา
ถ้าพี่ปานเลือกหนึ่งเพลงจะเลือกเพลงไหนครับ
อยากร้องแสงสุดท้ายกับเขา
เอาแล้ว
ที่ฟ้านั้นพอก่อนนะโดนลิขสิทธิ์
สมมติว่าถ้าเกิดเป็นเพลงเศร้าพี่ปานสักท่อน
ลิขสิทธิ์อ่ะ
สร้างเขาสิสร้างเขาสิ
ชีวิตฉันเหลืออยู่แค่นี้
พอพอสติ
พี่ตงเหน่งเนี่ยอยากขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินคนไหนไหมตอนนี้
พี่ตูนบอดี้สแลม
สมมติว่าถ้าเกิดได้ร้องด้วยกันจะร้องเพลงอะไรด้วยกัน
อันนี้ต้องให้ให้น้องตูนเลือก
พี่ตูนไม่มา
เรือเล็กควรออกจาก
ขอเป็นหนึ่งท่อน
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนพี่ตงเหน่ง
เสียงลมคำรามพอ
โอ้โหแต่ทีเนี้ยมาเจอพี่ตงเหน่งแล้วเราจะลืมนึกถึงเสียงพี่ตงเหน่งไม่ได้เพราะเจออยู่ทุกวันสถานีต่อไปนรกกันนะคะ
สถานีต่อไปขอเชิญชวนผู้โดยสารทุกท่านมาร่วมทำบุญกัน
พี่ตงเหน่งสถานีต่อไปชี้ทางให้ก๊อฟแก๊ปทีก๊อฟแก๊ปอยากไปสวรรค์ค่ะสามสองหนึ่ง
สถานีต่อไปเจริญสติเจริญสติเจริญสติค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้เราก็ถึงคิวพ่อหนุ่มสุดเท่กับแม่สาวนางฟ้านางสวรรค์กันบ้างจะมีศิลปินในดวงใจเป็นใครกันนะ
เริ่มเลย
เพลงแนวไหนที่คุณแชมป์ชนาทิพย์ชอบร้อง
ต้องเพลงร็อกแหละ
จริงเหรอ
มันต้องแบบไอ้แย่ไอ้แย่พูดเล่นพูดเล่น
ศิลปินในดวงใจพี่แชมป์เป็นใคร
ในดวงใจผมคือ Imagine Dragon
โอ้โหที่เป็นวงจากเกาหลี
ไม่ใช่
ที่ไหนล่ะ
มันจีดากอน
เป็นว่าวงร็อกระดับโลก
ถ้าพี่แชมป์ได้ขึ้นคอนเสิร์ตพี่แชมป์อยากขึ้นกับศิลปินคนไหน
ถ้าผมฝันได้นะคือกับ Imagine Dragon
ถ้าเปิดตัวในคอนเสิร์ตจะเป็นแบบไหน
ว่าตรงอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเสามันจะมีมันจะมีเสาไฟ
อ่ะ
ผมแบบ ไป ไป เล่นใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่ตกใจนะเนี่ย
นักร้องในดวงใจของพี่วัดไทยเนี่ยเป็นใครครับ
ก็คือพี่แจ้ดนุพลแก้วการอีกคนหนึ่งก็คือคุณชมพูฟรุตตี้ก็ชอบวงแกนเอ็กซ์ค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนมสามเนี่ยก็บอกกับที่บ้านว่าจะไปติวหนังสือแต่ก็ไปดูแกนเอ็กซ์ที่หอประชุมธรรมศาสตร์
แล้วมันต้องมีการเต้นเข้าจังหวะสักนิดนึงไหม
บอกหน่อยได้ไหมใจผมใครเต้นเต้นเต้นเสร็จกาดก็คว้าไปเมื่อก่อนเขาไม่ให้เข้าไปดิฉันก็ซื้อเป็นดอกขนไก่อย่างเงี้ยแต่สูงอย่างเงี้ยแล้วก็พี่แจ้ พี่แจ้
แล้วถ้าแม่มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินที่แม่ชอบเนี่ย แม่อยากขึ้นกับใคร
ก็คือกับพี่แจ้เนาะเพลงเชื่อฉันแหละ
สักท่อนนะ
เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครตึ๊ดฉันนี่ละตึ๊ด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 
ผมอยากรู้ว่าแม่มีวิธีวอร์มเสียงไงก่อนขึ้นเวที
มีพี่นักร้องท่านหนึ่งสอนมาก็คือให้ทำคอเดือด
เป็นยังไง
หายใจเข้าไว้แล้วก็ อ๋อ
ambulance จะ ambulance หน่อยแม่ไม่ไหว
เป็นคอเดือดกับปากเดือด
เป็นยังไง ปิดท้ายค่ะสามท่านเราจะทำคอเดือดไปด้วยกันสาม สอง หนึ่ง
เริ่มเลย
Gossip กระซิบ
Bangkok Gossip กระซิบ